สมุดหน้าเหลืองนะครับ หรือว่า หนังสือหน้าเหลืองนะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ยืมมารีวิวจากคุณแอชนะครับ คุณแอชเขาซื้อมาสั่งมา ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสั่งมาจากเว็บไซต์หรือว่าจากที่ไหนนะครับ แต่ถ้าผมทราบผมจะให้ข้อมูลไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment รวมถึงราคาด้วย ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆมารับชมรีวิวแล้วอยากจะมีไว้เพื่ออ่านนะครับ หรือว่าเพื่อสะสมหรือว่าเพื่ออะไรก็ตามนะครับ แล้วแต่เลย ตัวนี้เป็นคู่มือสำหรับประชาชนนะครับ โดยออกนะครับ มาในช่วงเหตุการณ์คับขันนะครับ เขาบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญนะ ข้อมูลสำคัญสำหรับผู้พักอาศัยและพลเมืองพลเรือนนะครับ civilian แบบก็คือพลเมืองพลเรือนนะเนาะ แต่ resident เนี่ยแปลว่าผู้พักอาศัยหรือคนที่อยู่ในสวีเดนนะครับเนี่ยนะครับ important information to all residents of Sweden นะครับ in case of crisis or war นะครับ ก็คือในเขาเรียกว่าในภาวะหรือว่าในช่วงเวลาที่อาจจะเกิดภัยพิบัติ crisis คือแบบวิกฤตภัยพิบัติภัยพิบัติอะไรประมาณนี้มันไม่ได้แปลว่าภัยพิบัติซะทีเดียวนะ ภัยพิบัติมันใช้คำว่า disaster หรือว่าอะไรสักอย่างประมาณนั้นนะครับ อันนี้ crisis คือคับขันนะครับ critical คับขันก็ใช้ได้เหมือน crisis ก็เป็นช่วงคับขัน or war คือสงครามนะครับ มันไม่ได้อ่านว่า war นะครับ war war ที่แปลว่าสงครามนะครับ ปกก็จะเป็น army หรือว่า marines ผมไม่รู้ว่าสวีเดนเขามี marine ไหมนะครับ ก็เป็นทหารแล้วกัน เป็น military นะครับ ผู้หญิงด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยชุดก็เป็น Swedish เอ็ม แปดสิบสี่ มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ใช่ไหมวะ หรือว่าเป็น Danish นะผม Swedish อยู่แล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าชื่อชื่อลาย camouflage นี่เป็นลายอะไรนะครับ เป็นน่าจะเป็น Eurofighter แล้วก็มี Mark สี่สิบแปด สี่สิบหก Mod O มั้งนะปืนมิ light machine gun นะครับ มีเด็กๆ แล้วก็ผู้หญิงนะมีเรือรบ มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ท้องฟ้าปกก็คือสื่อชัดเจนเลยว่าเป็นหนังสือที่ทางราชการนะครับออกมาให้กับพลเรือน นี่คือปกนะครับ เรามาดูข้างในกัน หน้าแรกนะครับ เขาบอกว่า keep this brochure in a safe place นะครับ ก็คือเก็บไอ้เล่มเนี้ยนะครับเป็นโบรชัวร์แล้วกันนะครับ ในที่ปลอดภัยแล้วเขาก็จะบอกว่าออกโดยนะครับไอเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยเขาจะบอกว่า the Swedish Civil Contingencies Agency นะครับ ก็คือเป็นหน่วยงานของรัฐที่เขาจัดเรียงเนื้อหาแล้วก็ตีพิมพ์ออกมานะครับ เข้าเว็บไซต์ก็บอกว่าสามารถจะเข้าไปที่ เอ็ม เอส บี ดอท เอส อี เอส อี คือสวีเดนนะครับ ก็ประมาณนี้มันจะมี audio อะไรด้วยนะ in format นะครับเข้าไปทั้งภาษา Swedish แล้วก็อื่นๆเขาบอกว่าเข้าไปในเว็บไซต์นี้แล้วก็ไปดาวน์โหลดแบบสำหรับคนที่เป็นผู้พักอาศัยหรือผู้ ลี้ภัยอพยพอะไรก็ตามในสวีเดนที่ ไม่สามารถอ่านได้ เช่น หูหนวกนะครับเขาฟังไม่ได้ไม่โทษที ตาบอดนะครับไม่ใช่หูหนวก ตาบอดอ่านไม่ได้นะครับ หรือว่ามีปัญหาเรื่อง ภาษานะครับ ไม่เข้าใจเขาสามารถจะไปโหลดเวอร์ชัน Swedish หรือว่าเวอร์ชันอังกฤษเพื่อฟังได้เนี่ยก็จะบอกว่า เนี่ยนะครับตามนี้ที่อยู่ นะครับอันนี้บอกว่าวาดภาพโดยแพทริกนะครับเบิร์กนะแล้วก็เป็น ISBN นี่คือ International Serial Number Book นะครับ Number นะครับ Serial Book Number ISBN เลขประจำหนังสือ จะสั่งไอ้เล่มนี้ก็คือเอาเลขนี้ไปค้นหาแล้วก็ไปแจ้งนะครับ กับร้านหนังสือหรืออะไรก็ตามที่เขารับสั่งนะนะครับ ตามนี้เลยนะครับ พิมพ์เมื่อ นะครับพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ก็ไม่นานมานี้เองเนาะมาดูกันนะครับ หน้าแรกด้านในนะครับ To all residents of Sweden ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็น บทเกริ่นนำนะเขาก็จะบอกคร่าวๆประมาณว่า เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังคร่าวๆเลยแล้วกัน เขาบอกว่า เราอยู่ในช่วงเวลาที่เขาเรียกว่า มีความขัดแย้งนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเองจะมีสงครามอะไรนั่นนู่นนี่นะครับ สงครามไซเบอร์ สงครามภัยก่อการร้าย แล้วก็ เนี่ย influence ยู เอส us นะครับ ไม่ ยู เอส พูดโทษที เพื่อหลีกเลี่ยงภัยแล้วก็เอาตัวรอดอะไรประมาณนี้นะครับ ปกป้องประชาธิปไตย ทำนองนี้นะครับนะเขาบอกว่าตามนี้นะครับ แล้วก็ ด้านในก็จะมีสารบัญนะครับ index นะ content มีอะไรบ้างเขาก็จะบอกแต่ละหน้าเลยนะครับ ตั้งแต่หน้าที่ ห้า จนถึง หน้าสุดท้ายนะครับ ก็เป็นเนื้อหาคร่าวๆที่มี นี่นะครับ in uncertain times นะครับ it is important to be prepared นะครับ ในเวลาที่ แบบนี้นะครับ ก็มันดีนะสำคัญด้วยที่จะเตรียมตัว แล้วก็ อันนี้หัวข้อคือ war the ultimate threat to our freedom สงคราม ศัตรูที่ที่ใหญ่หลวงนะครับ ultimate มันแปลได้หลายอย่าง แต่เอาเป็นว่าแบบยิ่งใหญ่ใหญ่หลวงนะครับ สงครามคือภัยคุกคามที่มีผลกับ freedom ก็คืออิสรภาพนะครับ ถ้า liberty คือเสรีภาพ liberty กับ freedom มันมาด้วยกันนะครับ อิสรภาพและเสรีภาพก็จะบอกว่าเป็นภัยคุกคามที่มีความร้ายแรง แล้วก็เป็นศัตรูปรปักษ์กับอิสรภาพและเสรีภาพของเรา ก็จะเป็นกฎเกริ่นนำมาว่ามันคืออะไรอย่างนี้นะครับนะครับ สิ่งที่น่ากังวลส่วนไอ้ remark สีเหลืองตรงนี้นะครับ ถ้าสวีเดนถูกโจมตีนะครับ เราจะไม่ยอมแพ้นะครับ we will never surrender surrender คือยอมแพ้ will never คือกูจะไม่นะครับ ฉันจะไม่ ฉันจะไม่ยอมแพ้ any suggestion to the contra contrary นะครับ is false นะครับ ก็ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะคำแนะนำนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอหัวใจหลักของเป้าหมายแล้วกัน เออ ผมจะพูดว่ายังไง สวีเดนถูกโจมตี โอเคนะครับ ก็สรุปสั้นๆใน remark สีเหลืองตรงนี้นะครับว่าสวีเดนถูกโจมถ้าสวีเดนถูกโจมตีนะครับ เราจะไม่ยอมแพ้นะครับคำแนะนำหรืออย่างอื่นที่ขัดแย้งกันกับไอ้ข้างบนตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ contrary is false คือแบบขัดแย้งกันไม่เป็นจริงแบบตรงกันข้ามอะไรประมาณนี้นะครับ โดยโดยแบบโดยบริบทตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้ารัฐบาลเขาจะยอมแพ้เขาจะประกาศอีกทีหนึ่งจะมีของเขาอะเนาะ แล้วก็ other serious threats นะครับ ก็คือภัยคุกคามหรือว่าอะไรที่ไม่ไม่แบบไม่พึงประสงค์นะครับ ผมเลี่ยงคำได้ถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อย่างอื่นๆที่มี uh, we also need to strengthen our resilience against other serious risks and threats including เราเขาเรียกยืนกรานแล้วก็เข้มแข็งนะครับ พยายามแบบอดทนให้ผ่านพ้นนะเนาะประมาณนั้นนะครับ ต่อต้านกับเรื่องต่างๆ ดังนี้นะครับ ข้างล่างก็แบบ extreme weather events นะครับ ก็คือช่วงที่มีอากาศแปรปรวนนะครับรุนแรง extreme weather ก็คือ weather คืออากาศ extreme คือแบบพายุหิมะ พายุฝนไฟป่าอะไรแบบนี้นะครับ อากาศเกี่ยวกับอากาศนะครับ ช่วงน้ำภัยน้ำท่วมภัยพายุภัยอะไรก็แล้วแต่แผ่นดินไหวโคลนถล่มอะไร มันไม่ได้ระบุชัดเจนนะ แต่เอาเป็นว่าเกี่ยวกับอากาศสภาวะอากาศนะครับ dangerous นะครับ pathogens นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของ pathogens มันก็คล้ายๆกับเกี่ยวกับการระบาดนะครับ เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอะแก๊สไวรัสนะครับ หรือว่าจะเป็นอะไรที่ปนเปื้อนแล้วกัน pathogens ก็คือเป็นไอระเหยเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันแปลมันเป็นได้หลายหลายอย่างนะครับ outrage นะครับ across important ไอ ที system ก็คือเกี่ยวกับการรุกรานหรือว่าการพยายามแทรกแซงนะครับ เกี่ยวกับ ไอ ที นะครับ ก็คือเกี่ยวกับภัยไซเบอร์นั่นแหละนะผมจะแปลสั้นๆกระชับหน่อย organized crime นะครับ ภัยคุกคามจากการก่อการร้ายนะครับ เป็นองค์การการก่อการร้ายนะ organize ก็คือแบบการจัดการ crime นะครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับภัยก่อการร้ายนั่นเองเนาะนะครับ Together we made Sweden stronger นะครับ อยู่ด้วยกันรวมกันทำให้สวีเดนแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้น นี่เป็นรูปแบบการทำ ซี พี อาร์ แล้วเขาก็จะบอกว่าพลเรือนควรจะเรียนรู้อะไรบ้างนะครับ ก็เข้าอันนี้คือเป็นเป็นบทนำอะนะมันเยอะนะครับ ผมมันมี สามสิบ กว่าหน้าเลยนะ ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะยาว นี่คลิปก็ผมว่าน่าจะ ยี่สิบ กว่านาทีแน่ๆเขาบอกว่าเข้าร่วมอ่าโออ่า voluntary นะครับ voluntary ก็จะเป็นประมาณอาสาสมัครอะไรประมาณนั้นนะครับ ป้องกันอ่าป้องกันชาตินะครับ จะเป็น ทำงานให้กับ กระทรวงกลาโหมอะไรของเขาอะนะไปเรื่อยเลยนะครับ เยอะแยะมากมาย นะครับ ซี พี อาร์ ก็คือ Cardiopulmonary นะครับ Resuscitation นะครับมันคือตัวย่อมันยาวมากนะเขาก็เลยเรียกว่า ซี พี อาร์ แทนนะครับ บริจาคเลือดบ้างถ้าคุณสามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็คุยกับคนในพื้นที่เกี่ยวกับความแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็เตรียมตัวนะครับ เหมือนรวมตัวกันคุยกันเรื่องการรับมืออะไรต่างๆนะ เพื่อนบ้านถัดไปอีกอะไรก็ตามนะครับในพื้นที่ในหมู่บ้านในชุมชนของคุณ นะครับนี่ Swedish Defense นะครับ เป็นกระทรวง กลาโหมละมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Defense Defense ไม่รู้สะกดแบบ ได้หลายแบบนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าสวีเดนเนี่ย ระบบการป้องกันภัยทางทหารนะครับ แล้วก็ทางพลเรือนเนี่ยนะครับ สวีเดนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ เนโตนะครับ North Atlantic Treaty Organization มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผมพูดไม่ผิดนะเนาะเขาบอกว่า Swedish เนี่ยสวีเดนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ เนโตด้วยนะครับ บางคนเรียก NATO N A T O จริงๆคือ NATO นะครับ ออกเสียงว่า NATO ถ้าเรียกย่อนะ นะครับ นี่เป็นเกี่ยวกับกองทัพติดอาวุธติดอะไรนะครับ แล้วก็อันนี้สำหรับพลเรือน เราเป็นพลเรือนเราก็อ่านตรงนี้ ถ้ากองทัพก็อ่านตรงนี้ได้ นะครับเนี่ย Sweden in NATO ก็มีบทบาทใน อองค์กรระดับโลกด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่า Highlighted State of Alert นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับกองทัพและตรงนี้นะครับ ข้ามไปได้ เนื้อหามันเยอะนะครับเนี่ย Total Defense Duty นะครับ หน้าที่ป้องกันโดยรวมนะครับ เนี่ยเขาบอกว่า ตั้งแต่อายุ สิบหก นะครับ นะครับ แล้วก็ถึง เจ็ดสิบ นะครับ มีส่วนร่วมในการป้องกันประเทศหมดเลยนะครับ มนุษย์สิ่งมีชีวิตที่เป็นมนุษย์นะครับ กองทัพ ทั่วๆไปก็จะบอกเนี่ย remark สีเหลืองนะครับ ก็คือแบบเหมือนสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับเขาบอกว่า ในช่วงที่มีภัย การการเตือนภัยแบบระดับสูงนะครับ ไปใน เนี่ย go to work as usual unless you are assigned a specific wartime posting นะครับ ก็คือไปทำงานปกติแหละนะในช่วงนั้นจนกว่าคุณจะถูกแจ้งให้ อยู่หรือว่าทำอย่างอื่นนะครับในช่วงสงครามนะครับประมาณนี้นะครับ warning system ก็จะเป็น อของรัฐบาลเขาจะประกาศนะครับว่า ประกาศ outdoor เขาบอกว่าตั้งแต่เวลาบ่ายสามนะครับ สิบห้านาฬิกา นะครับ on the first non-public holiday ในวันปกติที่ไม่ใช่วันหยุดคือจันทร์ถึงศุกร์นะครับ public holiday มันน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ประมาณนี้เนาะผม assume เอาเองนะครับ เนี่ยนะตั้งแต่เดือนนั้นนู่นนี่เขาก็จะบอกไว้นะนี่คือของประเทศเขาประเทศเราไม่เหมือนกันนะไทยไม่เหมือนกัน แล้วก็บอกว่า พี เอส เอ คือ Public Service Announcement นะครับประกาศสาธารณะเนาะเขาจะประกาศแบบนี้นะครับ เสียงไซเรนจะดัง เจ็ด วินาที ตามด้วย สิบสี่ วินาที แล้วก็เงียบนะครับ เราจะซ้ำกันไปเรื่อยๆ ทุกๆ สอง นาที เจ็ด สิบสี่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  แล้วซ้ำซ้ำซ้ำเป็นการประกาศว่าให้ระวังนะครับ แล้วก็จะมี Swedish Public Service Television ก็คือประมาณเหมือนกสทช บ้านเขาอะนะครับ เอส วี ที บ้านเราคือกสทชอะไรเมืองเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร ควบคุมดูแลด้านวิทยุและโทรทัศน์นะก็เป็นของเขาอะนะ เอส โอ เอส Alarm อะไร ตามเรื่องนะครับ มาหน้าต่อไป อันนี้เป็น Emergency Alarm นะครับ ฉุกเฉิน เตือนภัยฉุกเฉินเขาบอกว่าไซเรนจะดัง สามสิบ วินาทีหรือว่าวีดวีดอะไรของเขาอะนะ ตามด้วย สิบห้า วินาทีแล้วก็เงียบนะครับ เนี่ยครับ uh, follow by sec, uh, fifteen second of silence ครับ ดัง สามสิบ วิ แล้วเงียบ สิบห้า วิ แล้วดัง สามสิบ วิ แล้ววนไปเรื่อยๆ อันนี้ air raid ในกรณีที่มีเครื่องบินข้าศึกหรือประเทศที่รุกรานเข้ามาทิ้งระเบิดหรือโจมตีนะครับ เขาบอกว่ามันจะดังแบบนี้ ไซเรนเนี่ยจะดังสั้นๆนะครับ เป็นชุด นะครับ ซึ่งแต่ละเสียงจะดัง ยาว หนึ่ง นาทีนะครับ take over immediately for example civilian development หลบไปหลุมหลบภัยโดยเร็วเร็วเลยนะครับ หลบใต้ถุน หลบในอุโมงค์ในถ้ำอะไรก็หลบไปนะครับ อันนี้เขาบอกว่า ปลอดภัยแล้วออกมาได้นะครับ ไซเรนจะดังนาน สามสิบ วินาทียาวปื๊ดแบบเนี้ย อันนี้คือปกติแล้ว แต่ถ้าปื๊ดปื๊ดปื๊ดหรือว่าวีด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 ตามลักษณะของเขามีรูปให้ดูด้วย นะครับ หาที่หลบจากภัยคุกคามทางอากาศ นิวเคลียร์อาวุธนิวเคลียร์นะครับเขาบอกว่า โลกก็จะมีภัยเสี่ยงจากการเกิดการภัยนิวเคลียร์นะครับ ระดับรังสีเนี่ยนะครับ อยู่ได้หลายวันเลยก็เป็นคำเตือน ถัดมาอีกนะครับ อันนี้เป็นวิธีหลบ จากการโจมตีนะครับ ที่เราสามารถทำได้เลยนะครับ อย่างเช่นอะไรบ้างนะครับ นี่นะ outside in a pit or ditch นะครับ ข้างทางหรือว่าในหลุมนี่ตามนี้เลยนะครับผม ถัดมาอีกก็จะเป็น ใน อุโมงค์หรือว่าข้างกำแพงนะครับ สามารถจะหลบได้ ในห้อง นะครับ นะครับ ที่ไม่มีหน้าต่างก็คือแบบห้องมิดชิดนั่นแหละเนาะเพราะถ้ามีหน้าต่างมันจะโดนโจมตีได้ง่ายนะครับ กล้องเป็นอะไรวะ โฟกัสอยู่เรื่อยเลย นะครับ อันนี้เป็น ใน โฟกัสไม่ติด โอเคนะครับ อันนี้ไปในสถานีรถใต้ดินนะ metro metro station นะครับ แล้วก็เป็นที่หลบภัยของพลเรือนที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ most effective protection ก็คือตั้งแต่ ได้ผลมากจนถึงได้ผลน้อย นี่วิธีกักตุนอาหารน้ำนะครับ หรือว่า supply ที่จำเป็นนะครับ Home preparedness เตรียมตัวที่บ้านนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างหัวข้อคือน้ำแล้วก็ย่อยไปนะครับว่า เก็บน้ำให้ดีนะครับ แล้วก็เก็บในที่มืดและเย็นนะเก็บได้นานอะไรประมาณนี้ นะครับ นี่เป็นความอุ่นความร้อนก็จะเป็นผ้าห่มไฟเชื้อเพลิงอะไรก็ว่าไปนะครับ การสื่อสารเป็นหัวข้อนะครับ วิทยุโทรศัพท์หรือว่าอะไรก็ตามที่มีนะครับ หัวข้อเขาเยอะนะ อาหารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอา อาหารที่ใช้งานนะครับ ที่กินกันอยู่ก็จะมีอาหารที่กินได้เลยนะครับ นะ มีเมล็ดพืช พาสต้า ข้าวนะครับ ก็สามารถจะใช้ได้ อาหารกระป๋องนะครับ อาหารโปรตีนสูง มีอะไรบ้างเขาก็จะบอกอยู่ High Fat ไขมันสูง อาหารที่มีให้พลังงานสูงนะครับ อย่างเช่นผลไม้ ช็อกโกแลต อะไรหวานๆ อะไรเงี้ย เครื่องดื่ม แล้วก็อาหารสำหรับเด็กนะครับ จริงๆเขามีหัวข้อสำหรับสัตว์ด้วยนะ อาหารสัตว์ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอัตราแลกเปลี่ยนก็คือเงินนะครับ บอกมีเงินสดบ้างก็ได้ เพราะบางทีระบบอินเทอร์เน็ตมันล่มมันใช้เงินออนไลน์ไม่ได้นะครับ ก็ใช้เงินสด แล้วก็ห้องน้ำนะครับ การเตรียมสุขลักษณะนั่นนู่นนี่นะครับ เขาบอกหมดเลยเนาะ ไม่น่าเชื่อว่าทั้งหมดนี้ยัดอยู่ใน สามสิบ กว่าหน้าได้นะ evacuation คือการอพยพนะครับ ก็คือ มีทริค มีแบบวิธีของเขาอยู่เขาจะอธิบายนะครับ แล้วก็ของที่จะต้องเอาติดตัวไปบ้างนะครับ เวลาเคลื่อนย้ายออกจากบ้านจากที่อยู่เราอะเดินทางไปที่อื่นที่รัฐบาลแจ้งนะครับ มีอะไรบ้างเรามาดูกัน เขาบอกว่ามีอาหารและน้ำนะครับสำหรับอยู่ได้ สองถึงสาม วัน บัตรประชาชนหรือว่าสิ่งที่แสดงตัวว่าเราคือใคร แล้วก็มีเงินสดด้วยนะครับ ยานะครับ แล้วก็ชุดปฐมพยาบาล รวมถึงอุปกรณ์ช่วยฟังถ้าจำเป็นนะครับ hearing aid สำหรับบางคน วิทยุสื่อสารแบตเตอรี่นะครับนะ แล้วก็ ระบบ เขาเรียกว่า ระบบสื่อสารอะเอออะไรประมาณนั้นนะครับ เสื้อผ้านะครับ เพื่อป้องกัน ความร้อนความเย็นความหนาวฝนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับสุขอนามัยนะครับ ผ้าอนามัยทิชชู่อะไรก็ว่าไปเนาะ เอาไปด้วยโทรศัพท์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ชาร์จนะครับ แผนที่และเข็มทิศ แล้วก็สุดท้ายก็คือข้อมูลอันสำคัญที่เราเขียนไว้สำหรับ จดในกระดาษ อย่างเช่นโทรเบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือว่ารหัสอะไรก็ตามที่เราจำเป็นจะต้องใช้แจ้งเจ้าหน้าที่หรือว่าแจ้งใครให้ทราบนะครับ นี่ก็บอกว่าที่หลบภัยสำหรับพลเรือนก็จะมีกระจายอยู่ตามทั่วเมืองนะครับ ซึ่งก็จะมีสัญลักษณ์สกาย นะครับ สกายดีชรัมนะ ไม่รู้อ่านว่าอะไร เขาจะมีกระจายอยู่ทั่วเมืองเลยนะครับ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้น่าจะแถวๆทูบแถวๆอะไรแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยที่ที่ใกล้ที่สุดก็ไปที่นั่นแล้วไปหลบในนี้ก็จะมีคนอื่นที่คอยมาหลบภัยอยู่ด้วย Psychological Defense นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของ อาการจูงใจด้านจิตวิทยานะครับ ซึ่งอันนี้ก็ จะมีข่าวลวงบ้าง Fake News Fake Image อะไรของเขาอะนะครับ ให้เช็คข้อมูลให้ดีก่อน บางทีมันเป็นภัยก่อการร้ายเหมือนกัน เกี่ยวกับความปลอดภัยด้านไซเบอร์นะครับ Digital Security นะครับ ก็ ประมาณนี้ Terror attacks นะครับ ก็คือเป็นภัยคุกคามจากการก่อการร้าย หัวข้อหลักๆ ก็คืออยู่ให้ห่าง อยู่ให้ไกล หมอบให้ต่ำ แล้วไปให้เงียบนะครับ run วิ่งหนี hide ซ่อน แล้วก็โทรแจ้ง หรือว่าสื่อติดต่อแจ้งเนี่ยเป็นรูป อยู่ให้แบบอย่าให้ห่างพวกมันนะครับ ซึ่ง Active Shooter หรือว่าเหตุการณ์ในประเทศไทยก็เจออยู่เรื่อยๆนะครับห้ามเลือดนะครับ เขาบอกว่า หนึ่งหนึ่งสอง ของเขานะ ของเราเป็น หนึ่งเก้าหนึ่ง ถ้าเป็นอเมริกาก็เป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ รหัสฉุกเฉินเป็น emergency call บางคนเรียกโทรหาตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง จริงๆ หนึ่งเก้าหนึ่ง ไม่ใช่ตำรวจนะ หนึ่งเก้าหนึ่ง เป็นหน่วยรับแจ้งภัยฉุกเฉินนะครับ เร่งด่วน เขาจะโทรไปติดต่อหน่วยงานที่จำเป็น อย่างเช่น หน่วยกู้ภัย อย่างเช่นหน่วยดับเพลิง หน่วยพยาบาล หรือว่าหน่วยตำรวจอีกทีหนึ่งนะครับ nine one one ของอเมริกา หนึ่งหนึ่งสอง ของ หรือว่า หนึ่งหนึ่งสอง นะครับของสวีเดน แล้วก็ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับของ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะของไทยนะครับ ก็จะมีวิธีห้ามเลือด แล้วก็ไปเรียนรู้ใช้ชุดปฐมพยาบาลนะ extreme weather event นะครับ ภาวะภัยพิบัติจากธรรมชาติกับอากาศนะครับ น้ำท่วม พายุหิมะ ไฟป่า พายุ หรือว่าแผ่นดินไหว หรือโคลนถล่มอะไรก็ตาม pathogens อันนี้เป็นการปนเปื้อนนะครับ จากสารเคมี จากไวรัส หรือจาก whatever นะครับ อะไรก็ตามนะครับ infectious นะครับ disease can spread quickly and cause major outbreak ก็คือเกี่ยวกับโรคระบาดนั่นแหละ pathogen ก็อาจจะเป็นไวรัสแบคทีเรีย หรือเป็นอื่นๆก็ตามนะ อย่างเช่นโคโรนาไวรัสที่ผ่านมาปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ตัวนี้ออกมาปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือปีที่แล้วเองนะครับ พฤศจิกาด้วยยังใหม่อยู่เลยนะนะครับ ถ้าเกิดต้องการความช่วยเหลือแบบ special คือพิเศษอ่ะ ก็จะเนี่ยนะครับ จะมีสัญลักษณ์ของเขาว่าเนี่ยพาครอบครัวไปที่เพื่อนบ้านแล้วก็ให้ติดต่อแจ้งหน่วยงานรัฐนะครับ เยอะนะ ถ้ามีสัตว์เลี้ยงนี่แคร์ไปถึงสัตว์เลี้ยงเลยนะ มีอาหารแห้ง มีน้ำนะครับ มียาสำหรับสัตว์ที่จำเป็น มีกรงกับอุปกรณ์สำหรับเคลื่อนย้ายนะครับ แล้วก็มีโทรศัพท์หรือว่าชื่อของสัตว์หรืออะไรให้ติดต่อเจ้าของได้ด้วยนะครับนะครับ If you own horses or livestock, more information about emergency preparedness นะครับ is available at น่าจะเป็นกรมปศุสัตว์มั้งนะครับ ผมไม่รู้มันอ่านว่าอะไร Jordbruksverket se ถ้าคุณมีสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ เออ อย่างเช่นวัวควายม้าหรืออะไรก็ตามนะ livestock ก็คือกรมปศุสัตว์นั่นแหละเนาะนะครับเนี่ย livestock คำนี้ life คือชีวิต stock ก็คือเก็บนะครับ เก็บสัตว์ จริงๆมันคือกรมปศุสัตว์เนี่ยนะ ถ้าคุณมีม้าหรือว่าวัวควายแกะแพะอะไรก็ตามนะ มันใหญ่ มันย้ายไม่ได้ไง มันเยอะด้วยนะ ก็ต้องแจ้ง นะเตรียมตัวกับหน่วยงานตรงนี้ในเว็บไซต์ก็ไปแจ้งไว้นะครับ If you are worried ถ้าคุณกังวลนะครับนั่นนู่นนี่ เขาก็จะบอกว่าคุยกับเพื่อนคุยกับบ้านนั่นนู่นนี่นะครับเนี่ยเตรียมตัวนะครับ คุยกับเด็กในช่วงสงครามแล้วก็ช่วงภัยวิกฤต เด็กเขาจะมีความเครียดมากกว่าผู้ใหญ่เนาะตกใจกลัวอะไรเขาจะไม่เข้าใจเราก็จะต้องคุยให้ ข้อมูลกับเด็กๆนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นโทรศัพท์สำคัญก็เหมือนสมุดหน้าเหลืองนะเบอร์ฉุกเฉินก็จะมีอ่าเนี่ยนะครับตามนี้เหมือน หนึ่งเก้าหนึ่ง บ้านเราอะนะครับอันนี้เป็น ติดต่อตำรวจแต่ไม่ฉุกเฉินนะ for non emergency contact with the police คือโทรแจ้งตำรวจแต่ไม่ฉุกเฉินทั่วๆไปนะครับหนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งสี่นะครับแต่อันนี้จะเป็น หนึ่งหนึ่งสอง ก็คือเหมือน หนึ่งเก้าหนึ่ง บ้านเราอะนะครับ อันนี้ รายงานเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะครับ ที่รุนแรงเนาะก็โทรไปเบอร์นี้ ขอความช่วยเหลือจากการ บาดเจ็บหรือว่าป่วยนะครับก็ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับเหมือนสั่งพิซซ่าเลยเนาะที่เหลือก็จะเป็นเว็บไซต์นะครับที่ที่เขาแจ้งไปแล้วว่ามัน ปศุสัตว์ อนามัยแจ้งรัฐบาลแจ้งกองทัพแจ้งอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็อันนี้เป็น Public Service Announcement อย่างที่ผมบอกมา เจ็ด เจ็ด ครั้ง สิบสี่เว้น สิบสี่ วินะครับเนี่ย sound for seven second ไซเรนดัง เจ็ด วินาที แล้วก็เว้นไป สิบสี่ วิ แล้วดังอีก เจ็ด แล้ววนไปเรื่อยๆ ซ้ำทุกๆ สอง นาทีนะครับ Emergency Alarm Air Raid นะครับ All Clear ก็หมดแล้วนะครับ แค่นี้เลยนี่ก็เป็น คู่มือฉบับ ฉุกเฉินแล้วกันเนาะเล่มบางๆนะครับ อ่านจบได้ภายในเวลาไม่กี่วันนะ แต่เป็น เวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ English version ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมี Swedish version ด้วยนะครับ เวอร์ชันภาษา สวีเดนนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน ส่วนไทยเองเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่า กระทรวงกลาโหมหรือว่าหน่วยงานรัฐหน่วยอื่นนะครับ หน่วยงานอื่นอพปรมั้งอาสาสมัครป้องกันภัยพลเรือนหรืออะไรไม่รู้ เขามีพิมพ์ออกมาหรือว่าเขามีให้ดาวน์โหลดในเว็บไซต์หรือว่าแอปไหมนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เป็น handbook แบบนี้ผมว่าดีกว่า เพราะว่าบางทีระบบอินเทอร์เน็ตล่มเปิดดูไม่ได้นะครับ แอปเสียบางทีแบตหมดอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเล่มแบบนี้ก็ดีนะครับ แล้วถ้าเกิดแจกไปให้คนทั่วเลยครอบครัวละเล่มเป็นอย่างน้อยนะครับ บ้านเราหายบ้านเราตกน้ำไม่มีบ้านอื่นก็ยังมีนะครับ ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานที่อ่านและสามารถจะจดจำได้ง่าย สรุปได้ง่าย แล้วก็เข้าใจตรงกันนะครับ นี่คือ in case of war uh, of crisis or war นะครับ จากสวีเดนนะครับ important information to all residents of Swedish นะครับบ๊ายบายนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม หวังว่าจะได้ข้อมูลบ้างดูเพลินๆนะครับ แม้ว่าประเทศไทยอาจจะยังไม่มีอะไรแบบนี้ หรือว่ามีแล้วแต่ผมไม่รู้ บ๊ายบายนะครับ HEBI RAIDEN out.